เอาละครับ GoGo Guide สัปดาห์นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเพราะทำอยู่ที่นี่เลยกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับวิทยาเขตร่มเกล้านั่นเองต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นครั้งแรกครับที่ทำมาสัมผัสนะครับกับการขับเครื่องบินแบบจริง ๆ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าเราจะมาเจาะลึกการเรียนการสอนเกี่ยวกับอะไรฝากติดตามด้วยกันนะครับกับ GoGo Guide สัปดาห์นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ติดตามนะ เชื่อหรือไม่ครับว่าตือเท่านั้นที่ครองโลก
เชื่อครับ
เชื่อประมาณ 50%
ไม่เชื่อค่ะ ไม่ค่อยเป็นคนตื้อนะคะ แต่ว่าเชื่อค่ะ
ติดตามนะ อยากชมต่อใช่ไหมครับ ถ้าอยากชมต่อนะครับ กดนี้เลยครับ subscribe ครับ กดเลย กดเร็วๆ กดเร็วๆเร็วๆเร็ว
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง